เนอร์เบอร์ห้า เอ้ย ฝันเพลินเหิน
ว้าว
เหมือนดังดาวลอย เลิกไปแล้วคนกลางคืนทนกำคืนน้ำตาคลอย คนก็คอยจะยัน เงินที่ยังนึกวันวันมันด่างดำด้วยความเปีย พี่เคยไปตา เฮ้ยตกใจ ตกใจ ของพี่มาหา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาแล้ว พาร์ทเนอร์เบอร์ห้า ขอทานน้ำใจ ลายน้ำแจ่มจันทร์ พี่เป็นบอยคนจะจนเราอดทนหาเงินรวมกัน คงไม่ไกลเกินไปละ สักวันแม้เงินมีมาพี่จำได้อยู่ในถาดแต่มันหายไป
ใช่มีคนแอบของเราไปกิน
ถูกต้องน้องมันหอมหวนมัน
มีคนเอาขนมเปียโมจิ ไปกิน
ตั้งใจจะมาเปิดตัวในไลฟ์วันนี้ ใครเอาไปกิน
ก่อนจะเปิดตะกร้าขอ 2,000 แชร์สวัสดี 4,000 คนครับผม
ใครเอาขนมเปี๊ยะ
เปียโมจิหายไปไหน
ใครเอาขนม หายไปไหน
เปียโมจิหายไปไหน
ใครเอาไปกินมันอยู่ในถาดมองเห็นเลยใครหยิบไป ใครหยิบไปสารรูปมา
สารภาพ
สารรูปมา
สารภาพ
มันเป็นชาไทยใช่ไหมที่พี่เห็น
ใช่คุณพี่มีคนถามเราว่าทำไมกินขนมทุกวันไม่อ้วนเลยอ่ะ
โธ่พอกินขนมเสร็จปุ๊บกินยีราแลต่อ ไม่ใช่เหรอ
แฟจ่อยโก้จ่อยค่ะ
อ๋อโอเคแต่จ่อยโก้จ่อย
หมดยังคะเรายังไม่เปิดตะกร้าเราจะเปิดตะกร้าตอนได้
ยัง
2,000 แชร์
เตรียมตัว นับช่วงโอกาสต่อจากโน้นไป ขอเชิญทุกท่าน พับกบ
พบกับ
ขนมเปี๊ยะโม
โมจิ
จิลาวา ไส้ใหม่แแป้งใหม่ แต่ไม่มีโชว์แล้วเพราะมีคนเอาไปกิน
ได้รับของแล้ว 7,000 คนด้วย
มันหายอีหลีนะนี่
คุณพี่จะมาเต้นเพลงอันนี้ เย
ซอยยิบพี่ไม่เต้นนะ
้ว่าน่าจะ
ซอยยิบพี่ไม่เต้น
จริงเหรอฉันต้องซอยเอง
ใช่
จะเปิด
เดี๋ยว ประชาชนคิดว่าพี่ชัก
สวัสดีค่ะ
เพลงอะไรพี่น้องจะเต้นเพลงอะไร
Yeah, I wanna take my to the อันเพลงอะไรอันเพลงอะไร
น้องเคยได้ยินเพลงนะโฮละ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 โฮละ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 โฮละเลโฮละละเนี่ยเพลงที่ใส่ชุดแบบเนี้ย
รอ
ละละอีละละอีโฮละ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 ไม่มันต้องมีแซ่ แล้วฟาดอย่างนี้
มันใช่เพลงอ่ะนำมาชีบาอ่ะ
เออ
หรือเปล่าคุณพี่
ใช่ใช่
อยากกินจะกด 8,000 คนดู เราจะเปิดตะกร้าตอนได้ 2,000 แชร์ตอนนี้ได้ 200 แชร์แล้วใครที่เข้ามาแล้วช่วยกันกดแชร์นะคะเพราะว่าวันนี้นุ่นมีเปียโมจิไส้ใหม่แล้วก็แป้งใหม่ให้ทุกคนมากดกันวันนี้กดให้ทันเพราะว่าแป้งใหม่มีไม่เยอะค่ะ
ถูก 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 ถูก
แชร์ด่วนแชร์ด่วนแชร์ด่วน โอ้
100,000 คนเราเปิดตะกร้าทันที
100,000 คนค่ะนะทุกคน มาใส่ขายง่ายกว่านี้
ใจ
เปียโมจินะคะทุกคนคะวันนี้เปียโมจิมีไส้ใหม่เตรียมตัวกด 9,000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  คนดู
ไซส์ไหน 9,000 คนดู
พี่ขนเพชรย้ายบ้านแล้วเหรอ
อย่าเกือบแล้ว <laughs> อย่าเด้ออะไรดุนดุนแย่เข้ามางา เจ้างาไม่รู้ผู้ใด คนใดไม่ผัวละแม่ พิจารณา
นี่ต้องเปิดเพลงนี้ เพลงอะไรนะ อะไรนี้นะควงเอวควงเอวคุณพี่เดี๋ยวน้องขอหาแป๊บนึง
ไอ้อย่างนี้แล้วลงไลน์แล้วไม่เปิดกัน
ไม่ใช่คุณพี่มันมีแป๊บนึงคุณพี่
อ๋อไม่ใช่หรอ อุ้ย
10,000 ไหม 10,000 ไหม
จะ